I know I wanna, could you be the one?
สวัสดีครับวันนี้ผมพามาเยี่ยมชมที่ดินแปลงเล็กๆแปลงหนึ่งนะย่านพุทธมณฑลสายสามนะ พิกัดอยู่ในซอยศิริเกษมสองแยกสิบเอ็ดนะตรงนี้ขึ้นกับเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครนะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินย่านพุทธมณฑลสายสามนะครับเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยผมว่าที่ดินแปลงที่จะนำพาไปเยี่ยมชมวันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะ จุดเด่นของที่ดินแปลงที่จะนำพาไปเยี่ยมชมในวันนี้ก็คือการเดินทางเข้าออกถือว่าสะดวกนะครับเข้าออกได้รอบทิศเลยไม่ว่าจะเป็นพุทธมณฑลสายสามถนนบางแวกหรือแม้แต่ถนนเพชรเกษมก็สามารถเชื่อมต่อเข้ามาหาที่ดินแปลงนี้ได้เลยนะบริเวณโดยรอบของที่ดินแปลงนี้ก็จะมีโรงเรียนดังๆเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนกสินธรวิทยาโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีโรงเรียนสารสาสน์วิเทศธนบุรีโรงเรียนราชวินิตบางแคปานขำจากตรงนี้ไปก็เพียงแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรเท่านั้นเอง อันนี้คือบริเวณโดยรอบก่อนที่จะเข้าไปหาที่ดินจากปากซอยนะจากปากซอยตรงนี้นะถ้าเลี้ยวขวาไปก็จะเป็นถนนพุทธมณฑลสายสามประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปถนนบางแวกนะแปดร้อยห้าสิบเมตรก็มีชุมชนคนอยู่อาศัยรอบด้านแล้วนะไม่ว่าจะเป็นปากซอยในซอยท้ายซอยนะก็มีชุมชนไม่เปี่ยวแน่นอนนะ ก่อนจะถึงที่ดินของเราก็จะมีบ้านด้านขวามือนะครับ ฝั่งตรงข้ามของที่ดินก็จะมีบ้าน อีกหลายหลังนะฮะ จุดสังเกตตรงด้านหน้าที่ดินเนี่ยผมจะมีติดป้ายไว้ตรงต้นไม้นะขอบเขตที่ดินก็จะเริ่มต้นจากกำแพงด้านขวามือนะฮะ ปัจจุบันที่ดินยังไม่ได้ถมนะครับต้องถมเพิ่มประมาณหนึ่งเมตรนะฮะ รูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างสิบสองเมตรแนวลึกอยู่ที่สามสิบสามเมตรที่ดินจะหันหน้าไปด้านทิศใต้นะครับ อยู่ในพื้นที่โซนสีเขียวเหมาะสร้างที่อยู่อาศัยหรือจะทำเป็นโกดังเก็บสินค้าเล็กๆก็เหมาะนะครับส่วนสถานที่สำคัญสำคัญโซนนี้ก็จะมีโรงเรียนดังๆเยอะแยะมากมายนะครับอย่างที่เกริ่นไว้แต่เบื้องต้นนะจากตรงนี้ไปก็เพียงแค่ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรเท่าเท่านั้นเองนะไปตลาดธนบุรีสนามหลวงสองก็เพียงแค่ สองจุดหก กิโลเมตรนะตลาดบางแคสอง สามจุดหก กิโลเมตรส่วนห้างสรรพสินค้าโซนนี้ก็จะมี Big C Home Pro The Mall บางแค The Paseo นะฮะจากตรงนี้ไปก็เพียงแค่ สองถึงเจ็ด กิโลเมตรส่วนไปเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายา สิบสี่ กิโลเมตร ที่ดินเนื้อที่ เก้าสิบเก้า ตารางวานะครับราคาขายตารางวาละ สองหมื่นหกพัน บาทนะราคาทั้งแปลงอยู่ที่ สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะราคานี้ค่าโอนค่าภาษีณกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับท่านใดสนใจลองโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด ไลน์ ไอ ดี พี พี ดอท ลัคกี้ แล้วก็เลขหนึ่งหรือจะเข้าไปเยี่ยมชมช่องขุนศรีขายที่ดินนะแฟนเพจขุนศรีขายที่ดินก็ยังมีที่ดินอีกหลายหลายแปลงหลากหลายโซนให้ทุกท่านได้เลือกชมช็อปได้อย่างจุใจเลยครับผมวันนี้ต้องล่ำลากันแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณทุกท่านและสวัสดีครับ